วันนี้ณอาคารพุทธวิชชาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร พลเอก ดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีในฐานะประธานเป็นประธานในพิธีปิดโครงการเพิ่มศักยภาพอาจารย์ และบุคลากรที่ปรึกษาการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม Storytelling for Social Engineer Branding สืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่ง ให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพการศึกษา ผ่านกระบวนการพัฒนาวิศวกรสังคม ที่มุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตให้เป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรม โดยการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริง ที่ใช้ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นฐาน ผ่านการ coaching ของคณาจารย์และปราชญ์ชาวบ้านเพื่อให้นักศึกษาต่างคณะต่างสาขาร่วมดำเนินกิจกรรมแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยตัวนักศึกษาตลอดกระบวนการ ในการนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏได้สร้างคณาจารย์และบุคลากรผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการเป็นที่ปรึกษาและกระบวนการวิศวกรสังคมที่ได้มีการฝึกฝนและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา เพื่อบ่มเพาะทักษะ Soft Skill ให้กับนักศึกษาของทั้ง 38 มหาวิทยาลัยราชภัฏ การจัดตั้งโครงการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ 4 ประการ คือการยกระดับโค้ชวิศวกรสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ส่งเสริมการสร้างวิศวกรสังคมให้เป็นอัตลักษณ์และซอฟต์พาวเวอร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ สร้าง Change Agent นักเล่าเรื่องเพื่อสร้างแบรนด์ให้กับมหาวิทยาลัย และเพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากรค่ายราชภัฏอย่าง Leadership สำหรับผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยทั่วประเทศกว่า 400 คน ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13-17 พฤษภาคม 2568 ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี